สวัสดีครับกับผมบ่าวเคสาวติ๊กอีสานพ่อกะเทินครับ
สวัสดีจ้ะพี่น้อง
หายหน้าหายตาไปหนึ่งวัน
เมื่อวานบ่มีคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยเนาะ
เมื่อวาน ครับผม
มื้อนี้
แปลกหู
มาธุระจ้ะพี่น้อง
แปลกหูแปลกตาป่ะพี่น้อง
ธรรมชาติบ้านเฮาสติ๊กมาธุระจ้ะ
ครับ
มาธุระแหละค่ะกลับก็เลยสิพาพี่น้องไปเก็บหมากข้อหรือตะค้อเมื่อกินบัดนี้ค่ะ
ครับ ครับ
มาธุระอยู่นครพนมบ้านสาวติ๊กจ้ะแล้วก็
ชม ธุระมางานเสร็จเรียบร้อยแล้ว
จ้ะแล้วก็สิพาพี่น้องไปเก็บบักนัดเนาะ
ครับ
ส่วนบักนัดของพ่ออะไรจ้ะแต่พ่อบอกว่าพ่อเก็บตั้งไว้ให้แล้วตอนนี้ค่ะ
ครับ
สติ๊กสิบ่เข้าหมู่บ้านจ้ะพี่น้อง
มาเสร็จธุระแล้วก็เดี๋ยวมาเอา
หมากข้อ
มาข้อแล้วก็ที่เดินทางกลับเลยครับ
จ้ะ
มาเมื่อวานนี้เที่ยววันนี้ก็กลับต่อเลยหน้าตามาข้อ
ช่วงที่สาวติ๊กทำธุระหันบอกเคนโชเฟอร์นอนเต็มที่แล้วพี่น้องไม่ต้องห่วงด้วยจ้ะ
นอนเต็มที่ ครับ นอนอย่างเดียว ที่ใด โอ้ยเบิ่งน้ำบ้านเฮาพี่น้อง โอ้
น้ำลายหุ่นซูมพี่น้องหมูดกๆขนาดเลย
เบิ่งคนต้นดีกว่า เบิ่งคนต้นดีกว่าชัดเจนกว่าเนาะพี่น้อง
มาขึ้นแม่บ้าเพี้ยนมาขึ้นแม่
เบาเครียดที่ตกต้นมะคอ
ตาบอกเปิ้นมันบ่ได้เด้นี่ได้บ่ได้กินได้กินอืม
บักขี้ อ๋อ
คนน่ะมันเป็นเต้าเป็นเต้า
เดี๋ยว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 
เอาเอาเคนขึ้น
อยู่นี่
เดี๋ยวเบาเครียดอีสานพอกระเทยขึ้นเองก็ได้
นี่นี่นี่
สวัสดีครับ โอ้ยเล่นน้ำแบบนี้
บ่าวเคียนสิขึ้นต้นบักข้อบาดนี้
อืม
<laughs> นี่นี่นี่พี่น้องอุ้ยดอกโคตรโคตรพุ่นนะ
มีมีน้ำรองรับอยู่เนาะข้างล่างนี่
น้ำมีรองรับอยู่ดอก
เออนี่ มันเป็นหยัง
ต้นอย่างนี้
น้ำรองรับอยู่เห็นดิ หึ
ต้นอีโลก
ต้นอย่าง
อีลอก
ต้นอีลอกวะนี่
แม่นบอก
อีลอกเออ
อืม
โอ้
มันแห่งบ่ใหญ่
นั่นดิ
มันกำลังแตก
กำลังขึ้น
อีลอก
อืมอีลอกแกง
อีลอก
อืม
ดีๆได้อ้วนเลย
อีลอกบ้านเฮาได้เนาะ
อีลอกมีเท่านี้บอก
มีต้นแล้วมันยังคันใหญ่
บ่พอแกงบอก
บ่ อือฮึ
โอ
สองสามต้นน้อยๆหั่น
้
เฮ้ยมันขนาดใดแล้วบอกคอออกมาเบิ่งดูหะ
พักอันนี้เด้นี่ติ๊กที่กระเจ้า
ต้มโมบต้มโมบ
เก็บกันค่ะ
พักต้มโมบพักเปาะ อุ้ยเก็บเก็บเก็บพักต้มโมบนี่ก็เอาเมื่อ
หน้าทางไหนนี้
นี่นี่นี่พี่น้องมาสติ๊กเอิ้นต้มโมบด้วยจ้ะ
พูนพูนง่าทางหมกอ้วนคนนี้พูนขึ้นไปทางนั้นมันเอาบ่จอบหัน
พักต้มโมบหรือผักเปาะนี่นะนะ
เอาเอาเอามันจับยากนะ
นี่เด้นี่เด้ แม่
ผมล้มได้บัก
หึ
ใจหนูบักเคาะ
คอยผัดบ่ได้เอาผ้ามา
หุ่มทำไหนแล้ว
ปีนลงมา
เนาะ
เอ้ยเด็ดลงเด็ดลงมาเลย
เฮ้ยพี่น้องมาบ้านเพิ่นทาเล็บสีเขียวเป๊ะเด้
ต้มมันนั่นอยู่
หุ่มแล้วหุ่มแล้วสุกแล้ว
ต้มน้ำไม่ขมโอ้อันเฮ็ดขมแหมถ้ากันไปเก็บหัวก็มา
ไปเก็บทางไหน
พุ่น ทางอันหน้าภาษีพุ่น
บอกโอ้ยเสียดายบ่ได้อยู่ถ้าอยู่สิไปเก็บนำ
ได้หม้อหนึงหันต้มไว้หัน ต้มไว้หันยังว่าว่าสิเอาอัน
เอาลงมาเอาลงมา
ไปแกงอยู่บอกคันดอกเฮ็ดขมก็ได้
เอาลงมาเอาลงมา
เบิดละบอก
หางานดกๆแน่
อันยังว่าต้มไว้หันได้หม้อน้อยนึงหันนะ
โอ้พี่น้อง
อันนั่นก็สิสองถุงหันละ
งานนี่ มาเลย
ได้จักง่าแล้วบอกกินเออง่าตายเด้อเด้อ
จัก
อืมอืม
<laughs>
พ่นงาขึ้นไปงาน้ำหมกอ้วนพุ่นนะ
งานนี้ตายบอกบ่ตายบ่
งานแหละตายหันคนอ่ะสิตาย
ง่าจักตาย
โอ้ยเป็นยังมีน้ำรองรับอยู่
อืมเอา
หัวหนาดเปิ้น
เราทำได้เราทำย่างนะที่พ่อที่มาของให้เจ้ากักโตเลย
พี่น้อง
ตายหาอย่างก็บ่ได้อยู่หมองเตียงดอก
เอาใบไปนำเด้อจึงได้หลาย
หักลงมาหักลงมา
เอาไว้
เอาใบพร้อมจึงได้หลาย กันเอาใบออกแล้วมันได้บ่หลาย
เอามาถึงแล้วเอามือกินพี่น้องอยู่ใต้มันบูมี่จ้ะ
กินปันได้ก็ได้
มาแล้วก็อยาก
เจ้าของเห็นก็คอในเด้อนี่เด้อมาข้อไผนี่เด้อคอยเบิ่งคลิปเจ้าของเผื่อว่าเจ้าของเบิ่งสะดวกว่า
<laughs> ขอกินหน่อยเด้อบ่บ่
คอเลยเด้อนี่อย่าว่าบ่คอเด้อ
บ่ห่วงบ้านเฮาเพิ่นบ่ห่วงจ้ะเอาไปกิน
หน้าพ่ออุ้ยหิแล้วบ่ห่วงดอก
โจม
ดกอีหลีโอ้ยพุ่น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  แม่นเบิดเลย
ดีๆได้อ้วนเอ้ย
นี่แม่นเบิดเลยจ้ะเนี่ย ตะค้อ บ่มีหยังก็อัปเดตเก็บมาโค่นนี่แหละพี่น้องเบิ่งพี่น้องถามหาไปใส่น้อบอกเคนสาวติ๊กบ่เห็นเบิดมือ
ออกเฮ็ดบ่ได้ทำงานเลยแม่นบ่มื้อนี้
บอกเคนบ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องเบิ่งเลยมื้อนี้
เด้อหางบดแดงโคตรที่หัวเด้อ
โอ้
โอ้มีหางบดแดงพร้อม
ห้างหมดแดง
<laughs> อุ้ยดกขนาดมันนี่นี่นี่พี่น้องโอ้โห ดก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  คุณนะ
หักลงมาหักลงมา
ที่ฮอดบ้านบอกพี่น้องเห็นบักข้อแล้วยามนี่ บ้านเฮา
แดงบ่
เตรียมพริกผงกับปลาแดกนัวๆเด้อพี่น้อง
ไปเด็กโน่งๆเนาะ
อืม
บีบลงบีบลงสดบัดนี้เอ้ย
ไฟละเห็นไฟละ
ถ้ากินน้ำเด้อพี่น้องเด้อฮอดใต้พุ่นแหละจังสิพาพี่น้องกินจ้ะ มือเนี่ยเอามือก่อน
งานนี่ดกดกเอามันบ่ได้
ง่าย ง่ายเดียวพอเลยเนาะเพิ่นเนาะ
นะ
เลยภาพ
ลงมาลงมา ทิมลงมา อาทิตย์ก็เก็บผักกันไปนำเดี๋ยวสิไปเก็บอีกอยู่จ้ะมีหลายอยู่
เก็บมาโคเร็วกว่า
เก็บบักข้อแล้วก็แล้วก็สิเอาอันนั้นพ่อมือใส่แกงหน่อไม้ ไอ้อหย่างนะลืมแล้วนะ อีลอกอืม
อืมน้องน้อยเดียวไป
เอาไปไว้ใส่แกงหน่อไม้มันบ่มีอยู่ใต้บ่ได้กินนี่นี่นี่บอกแค่งานนี่ดกดก นี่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 
ฟาดง่ายก็ห่างหักมาได้แข็ง
เอามือเอามือรถเปล่าปานนี่ฟู
ขอบคุณแม่กินพุ่น
รถว่างปานดิ ขนเมือ มังนัดอีกจ้ะเดี๋ยวพาพี่น้องไปเอามังนัดสวน
เอาบ่บางม่วงดอง
พ่ออีก
บ่ข่อยก็ดองไว้ มึงให้เอ้ยมึงเห็นหุ่นมึงเนี่ยค่ะ
พี่น้องคุณนะ ดกบักคัก คุณนะ
เขาเบิ่งอยู่บ่มันมาเว้นมันสิ
เบิ้ง
มาข้อมาข้อเคยเห็นอยู่มาข้อ
<laughs> มักข้อหมักตะข้อบ้านพี่น้องเอิ้นตะข้อเนาะบ้านสติ๊กมักข้อด้วยจ้ะ สมพักกินเนื้อข้างใน
ไป
เปรี้ยวขนาด
คุณนะ โอ้ยผู้งาผู้
เหยียบ
เอาเอาเอา
ใบมันก็ยามันบาดรถบ่ว่างดอกโอ้รถว่างอยู่ดอก
รถบ่ว่าง เอารถเอารถรถว่างเยอะแยะ
อืม
นะ โอ้ยผม
หักใส่
เออ <laughs> เห็นว่ากระเปิ้ล ออกนิดนึงแน่
เนี่ยเขาเจ้าประจักษ์เนาะใบมันเป็นแบบไหน
เออ
กระจานเขาเจ้าบ่รู้เห็น
คือจัง
ย่ามบ่เห็นใบมะเกาะ
ลูกคักคือจังเขาซื้อลำไยฮะแหล้วเนาะเพิ่นจะเอาใบใส่มาใส่
หมักลำไยลำไย ลำไยเลยนี่
อ่ะลกบักคักเลย
อ่าลำไยหวานอันนี้ลำไยสด
ไปพี่น้องบัดนี้ สติ๊กก็ได้พักอันนี้ผักเปาะหรือผักตมหมูบานสติ๊กเอิญยามนี่มันจะออกเอามือไปกินกับป่นกับแจ่ว กับน้ำพริกกับแกงหน่อไม้แต่ก็สิเก็บ อีลอกน้ำจ้ะ นี่จ้ะพี่น้องมาถึงสวนบักนัดแล้ว ใส่บักนัด
โอ้ยพ่อเราเก็บหลายชุดแล้วนี่
เบิ่งดูเบิ่งเบิ่งหน่วยบักนัดดู
โอ้งามอยู่เนาะบางนั้นเราเนาะ งามอยู่เนาะ
งามเลย
จะได้โอ้ย
โอ้ยนี่มันหัวมัน
เอาใส่ โอ้พี่
คุณ
อันนั้นหัวมัน
งามจะได้ยินเสียงเหมือนกันเหรอ
นี่นี่
เด้เด้
อ่าโธ่
เด้
ปอด
ปอด
บัง
โอ้ไงกว่าที่สู้อีก
โอ้ <laughs> สะใจมากเลยหน่วยเดียวนี่บ่มันมีหน่วยเดียวนี่บ่
วู้ เต็มเลยพอดีเลยใหญ่
เดี๋ยวโอ้พี่หน่วยใหญ่ๆ
โอเคเค
ใหญ่ใหญ่
เคของเราเยอะ
<laughs> เจอลุงบางซื้อว่าใหญ่แล้วนี่ใหญ่กว่าอีกเนาะ
ง่ายกว่าอีก
พี่น้อง มังนัดพ่อตัดขายหลายรอบเลยจ้ะนี่ดิยามนี่เป็นยามขายมังนัดเลยจ้ะผู้ ที่พาพี่น้องมา เอา พามังนัดใส่หมวกอะไรเนาะ
ง่ายกว่าง่ายง่ายกว่าอีก
ยามพาพี่น้องมาใส่หมวกมังนัดให้นะบอกเคนเนาะ
จ้า เดี๋ยวโอเคต้องเลื่อนรถก่อนรถเขาเจ้ามา
รถสวนกันหลายคันแท้เนาะอ่ะ
ลุงวางเปิดท่าให้หน่อย
เอาเอามังนัดขึ้นรถก่อนพี่น้องโอ้ยหัวซ้ำๆบึดเลย
รถไฟมา
ไปพี่น้องบัดนี้อันนี้เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกันว่าเขาได้อย่างเมื่อแน่
โอ้
เด้ พ่อเอาหมกนาว
อืม
มาส่งกับแม่หมักนัดโอ้ยหมักนัดหน่วยใหญ่คักเนาะ
มีพักแล้วย่ามันเป็นโควิดเหรอ
ว้าย
เออเป็นโควิดหลายเลย
เออ
ดีหมดแม่
โอ้หัวละงามงามทำนูดับปิด
หมักนัดทำไม
เอาบ่
โอ้หมักนัด หมักนัดป่วย
มันเป็นแมงพี่น้อง
มันเป็นแมง
หัวหันใหญ่ฮะเรา
เป็นโควิดบ่
เขาหันแดดเขาหันย่านเป็นโควิดอยู่
ถ้าคือก็ได้
ผมว่าที่ใจเลย
ซื้อของบ้านมา
ซื้อ
ซื้อ
ซื้อค่ะ
ซื้ออยู่ใส่
ซื้ออยู่ทางเข้านะบ้านทุ่งน้อยฮะแหละ
จุงน้อย
นี่นี่ซื้อเราซื้อไปฝากเมียเราซื้อบอกไม่เมื่อปลูกมาเลย
ดิ
บอก
ข้าเจ้าเอา
อ๋อไฟกับไฟบ่บ่ได้ซื้ออยู่แล้ว
ก้าแล้วพี่น้องนี่
ไปเอาพุ่น
มา
เพราะ
ติ๊ก
เคาะ
คุยกับ อุ้ยไม่อุ้ยก่อนโอ้ย มึงน้ำ ฝนพี่น้อง ไปดิ อ่า นี่เอาสะดุ้งมายกเนาะ คือสิคัก สิพากันเมื่อเลยเหรอพ่อ ได้ของอยากของกินเมื่อแล้ว มาด่วนเมื่อด่วน
จ้า
กลับไปทำคลิปเหมือนคือเก่าเหมือนเดิมมาก็ได้เก็บมาเคาะให้พี่น้องเบิ่ง
จ้า จ้า
อัปเดตพี่น้องว่าบ่าวเคนหายไปไหนนะครับเนาะ
จ้า
นี่เอาครับ คลิปนี้ก็ขอฝากเพียงเท่านี้ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หน่อยด้วยครับ แล้วพบกันคลิปหน้า คลิปนี้สวัสดีครับ
สวัสดีจ้า
ลาไปด้วยบรรยากาศบ้านเฮาทุ่งนา
กล้ากล้ากล้าไว้ดำ
กาแล้ว